เป็น บล็อก makita มี แล้วด้วยเห็นบ่ จะเป็นปุ่มอย่างนี้ ก็ระดับแบตมีโหมดให้เลือก ปรับความแรงได้นำนะมั้ง นักเลยเด้ตัวยิงบล็อกตัวนี้ ฟังเสียง อืม ดีป่ะ ตัวนี้ ถอดแบต ในกล่องก็จะมี ที่ชาร์จมี แบต ไม่บอกระดับแบต มาตัวนี้